นี่คือช่องที่คุณควรจะกด subscribe ไว้นะครับ subscribe ครับ subscribe สิครับ กด กดครับ กด
อ่าสวัสดีครับวันนี้ช่องเอดานุนะเอดานุเกมนะครับ วันนี้ผมจะมา ทำกิจกรรมแจกแจกแจกนะครับผม แจกเบเบดสุดเท่ของเรา นะครับ ที่เราพับกันมา แต่ว่าอันนี้ไม่ได้สอนนะเพราะว่า ว่าถ้าใครแบบคอมเมนต์ได้ ถ้าใครแบบเออนะเดี๋ยวค่อยบอกทีหลังอ่ะกิจกติกาง่ายๆนะครับก็แค่คอมเมนต์ความรู้สึกเกี่ยวกับ ช่องผมนะครับ มา ช่องผมนะครับ แล้วทางช่องจะจะเลือกทั้งหมด เออ <coughs> ทั้งหมดเออ สามรางวัล นะนะสามรางวัลนะครับ แต่ว่าถ้าใครคอมเมนต์ได้แบบถูกใจผมที่สุดอะที่สุดอะจะได้เบเบดอันพิเศษอันนี้นะครับผม นะ แล้วก็คอมเมนต์คอมเมนต์ความรู้สึกว่าคอมเมนต์ความรู้สึกแล้วก็ แล้วก็พร้อมเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ หรือว่าช่องทางการติดต่ออะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็รอประกาศผลวันที่เออวันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ ดูนะวันนี้วันที่เท่าไหร่นะ อืมสิบสามนะครับ รอประกาศผลวันที่ สิบห้าแล้วกันนะครับ เวลาเออสองทุ่มครึ่งสองทุ่มตรงหรือไม่ก็สองทุ่มครึ่งนั่นแหละนะครับ โอเค โอเคนะครับแล้วก็กติกาตามนี้ ก็ย้ำอีกรอบแล้วกันกติกาคือคอมเมนต์ความรู้สึกเกี่ยวกับช่องนี้ นี้นะครับผมใครใครได้ถูกใครคอมเมนต์ได้ถูกใจที่สุดรับไปเลยครับเบเบครับผม แล้วจะส่งจากไปรษณีย์นะ น่า เดี๋ยวลืมลืม แป๊บนึง จะส่งจากไปรษณีย์นะครับก็แค่นี้นะครับผมแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ ก็พบกันใหม่กิจกรรมหน้าครับบ๊ายบาย